สวัสดีครับผม สันหาเลาะทุ่งนาครับผมพานสันครับผม พามาหาเฮ็ด เครื่องมือหาอยู่หากินล่ะครับพี่น้อง ต้มดักกบครับ เห็นนี่บ่ครับผม <laughs> ประดิษฐ์ของเล่นใหม่ใส่ เงี้ยป่าหรือว่า เงี้ยเน่าก็ได้ครับเงี้ยเน่าเงี้ยสดนะครับเนาะเฮาสิฝังลงไปในดินครับผม ฝังให้ใส่ท่อมัน ฝังไปจักหน้อยครับให้มันจมท่อนี่เฮา ฝัง นี่ก็ต้องเอาเอากบออกครับทั้งนี้ครับผม ฝาบ่ใส่แล้วครับเปิดเปิดให้อากาศมันออกครับผม นี่กบออกทั้งนี้ครับผม นี่งาเข่าครับพี่น้อง <laughs> เป็นไงครับผม เป็นของเล่นใหม่ครับเดี๋ยวจะไปทดลองให้เบิ่งครับ อีแอบอีแอบดักกบครับผม เป็นตุ้มก็ได้ครับผมเป็นตุ้มง่ายๆนะเป็นขวดขวดห้าลิตรครับผม พอดีขวดใส่แล้วนะครับกินน้ำแล้วมันจะเอามาให้ก็เลยลอง เฮ็ดเบิ่งครับผมเดี๋ยวผมมีพาเฮ็ดครับผม งาเฮาก็เอาฝามันนี่แหละครับเฮ็ด เอานะครับ เดี๋ยวมาเฮ็ดพร้อมๆกันเลยครับผม อันนี้ก็จะอยากปิ้นออกมาจักหน่อยครับเนี่ย มันแน่กบน่าจะออกมาได้ครับผมเพราะว่ามันแค่กระโดดซื่อๆ ตอนเข่าแล้วมันบ่ค่อยออกนะครับผม ขวด มาเฮ็ดพร้อมกันเลยครับมีเครื่องไม้เครื่องมือครับผมเขาก็บ่มีหยังหลายครับ เป็นท่อสามนิ้วครับผม ตัดนี่ครับเลื่อยก่อนครับเลื่อย ท่อสามนิ้วเขาเนี่ยครับผม สี่นิ้วเข้าได้ครับผมเป็นท่อสามนิ้วครับ สามนิ้ว สี่นิ้วเขากบก็สิ โตกระดานสี่นิ้วก็ใช้ได้อยู่แล้วครับสี่นิ้วบ่ธรรมดาแล้วสองสามขีดสองขีดประมาณกบใหญ่บ่ค่อยมีแล้วครับแถวนี้ครับผม สี่นิ้วสิดีครับผม เราต้องเลื่อยตัวนี้ เลื่อยเพื่อจะเอาลิ้นแง่เข้าไปในนี่ครับผมลิ้นดันไว้ครับผมดันเฮ็ดลิ้นตัวนี้ เฮ็ดเป็นตัวนี้นะครับนะ มาเฮ็ดพร้อมกันครับเฮ็ด มันจะมีคัตเตอร์ครับผม เตอร์วัดระยะครับ เฮ็ดง่ายๆครับผมเอาคัตเตอร์กรีดเลย อ่าก็วงแล้วครับเดี๋ยวเขาจะจอหูครับจอหูเพื่อจะเอา อันนี้ครับเข่าตัวนี้เอาเสียกหัดนำครับให้เพื่อให้มันแน่นขึ้นมาอีกครับผมมาเฮ็ด เอาในเฮ็ดให้ครับ เฮ็ด แนวดักกบ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วว่าจะไปลองสักห้าอันก่อนครับผมเดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกนะครับ ช่วงนี้ฝนมันยัง ตกอยู่ มีดก็ว่าจะเข้าคนไหนครับ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆท่านผู้ชมเบิ่งไปเรื่อยๆแหละครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเนาะโอ้ มาติดตามรับชมกัน มีกำลังใจเฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม โอ้ สิใหญ่แล้วตัวนี้ <laughs> แหกครับผม อ่ะ เราก็ได้งา ได้หู จะเอาต้องเฮ็ดให้ให้น้อยก็อันนี้เฮาจักหน่อยครับเพื่อเฮาจะดันเข้าไปอีกครับผม อืมนะครับ เดี๋ยวมาเฮ็ดงาก่อนครับผมนี่งาครับผม บัด เราต้องเอาตรงนี้ฮะใส่ ใส่ซุปเข้าตรงหูนี่ครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ ตรงนี้บ่เป็นหยังนี่ปล่อยมันครับ ยุงก็หลาย หาตัดไก่กันครับผม สวมมึงครับผม มันบ่ได้เราก็ต้องเลื่อยต่อครับผม ส่วน ยาวพอนะครับเลื่อยเรา <laughs> ใส่มือนี่แหละ เปิด เปิดความกว้างครับ นะ ได้แล้วครับพี่น้อง เอา <laughs> หลุด ยุงก็หลายครับผมฝนตก เฮ็ดง่ายๆลองเบิ่งครับผม ลองไปเฮ็ดเบิ่ง ต้องเอาทั้งนี้เข้านะ อืมเห็นปะ หาเสียกกันครับผม เสียกขันน้ำครับผม เพื่อให้มันแน่นขึ้นครับตรงนั้นเนี่ยครับ เสียกได้เบ็ดเท้านี่แหละครับ ขัน เดี๋ยวไฟล้นเคลียร์หนึ่งครับ ดันไว้ อืม ตรงไหนมันห่างกับว่าเป็นอย่างครับผมเพราะว่ากบมันเข้าไปแล้วมันก็ เข้าเข้า เพราะว่ามันอาศัยมุดอย่างเดียวครับพี่น้อง เอามัดให้แน่นนะครับผม มัดให้แน่นไปล้น ตัดเชือกทิ่มไป แล้วมาล้นตรงนี้ครับ ได้แล้วครับผม เนี่ยอันนี้อยู่ข้างนอกครับ อ่ะใส่พร้อมกันเลยครับผม นี่คือเอาไฟล้นอ่ะนะ ล้นยังกันหรอ ล้นสักหน่อย นั่นมันขอบมันแข็งครับผม งาก็เอาฝามันนี่แหละ <laughs> เต็มที่นะครับผม มันจะง่ายสักเลยเดี๋ยวก็มุดเข้าไป ใส่น้ำกัน ใส่ได้หรือเปล่า กลางคืนยังไงครับผม เพื่อมันแน่นครับ มันอาจจะเล็กไป ยังตัดเอาอีก ถ้ามันบ่ได้ มันบ่ได้ครับมันน้อยไป ลองเบิ่งครับ อ้าวหลุด นานเกิน <laughs> ต้องลนไฟจักหน่อยครับว่าตัดแล้ว เพื่อไม่ให้มันแตกครับผม ได้แล้วครับผม เทศงาเทศงา <laughs> ต้องเบิ่งทิศทางเข้าทางใด เข้าทางนี้นะ ข้างนอกข้างในดีกว่า ข้างในดีกว่าครับ อืม ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ติดจักเล็กน้อย ติดเขาหนีบออกครับ แต่งแต่งงาจักน้อยครับผม เรียบร้อยนะครับผม เอาไปเห็ดงาเห็ดหม่องทางเอากบออกครับผม เดี๋ยวมาตัดนี่ครับ ตัดร่องนี่ครับเจาะ มาเจาะพร้อมกันเลยครับผม เจาะเพื่อเอากบออก เรียบร้อยครับผม มือจงไปได้ครับผม จกกบออก <laughs> เอาไฟล้นจังหน่อยครับผม มันบาดมือ นี่แหละครับผมเสร็จสิ้นแล้วครับผม เสียกครับผมมัด ขั้นตอนสุดท้ายครับผม <laughs> ตุ่มตุ่มซิ่งครับผม ง่ายๆครับผมเฮ็ดแบบเรียบง่ายนะวัสดุหาก็ ง่ายๆครับผมหาได้ ของใส่แล้วนี่แหละครับผม มาก็มาประดิษฐ์ของเครื่องมือหาอยู่หากินเฮาเนาะครับเนาะ อืมนี่เฮามัด มัดอืมเพื่อเฮาสิห้อยไปครับผมเพื่อเฮาก็จะถือสะดวกสบายนะครับเนาะเพราะหูมันบ่มีแล้วครับหูมันหัก หลักมันสิมีเขาว่าใหม่ๆมันก็สิขวดมันก็สินี่ หาฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมฝากช่องสันหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับผม มีเรื่องราวดีๆก็จะมาฝากเรื่อยๆครับผมนี่ก็ตุ่มดักวัด ดักกบครับผมเป็นตุ่มดักกบครับ ประดิษฐ์ไม่ล่าสุดเลยล่ะครับผมนี่เดี๋ยวไปทดลองให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านเบิ่งครับว่าจะได้ผลงานหรือบ่ได้ครับผม ถ้าใจดีก็ต้องเจาะหูนี่ครับผมเจาะเจาะให้รอบครับเจาะตูด เจาะระบายน้ำครับผมหรือบ่เจาะก็ได้ครับ ถ้าเจาะก็ดีขึ้นกันครับผมแต่ว่าก็ได้กินอยู่แล้วเพราะมันจะกินออกนี่ครับ มาฝากไลค์ฝากแชร์ฝากช่องสันหาเลาะทุ่งนาครับผมกาดนาพบ พอกันไหมครับกราบสวัสดีครับผมเจอกันใหม่นะครับผม คลิปหน้าครับ